ประโยชน์ของเปลือกแตงโมเปลือกแตงโมมีประโยชน์หลายอย่างรู้แล้วคุณจะไม่อยากทิ้งอีกต่อไป หลายๆคนอาจจะชอบกินแตงโมและแน่นอนคุณจะเลือกกินในส่วนที่เป็นเนื้อสีแดงและ ทิ้งในส่วนของเนื้อที่เป็นสีขาวติดเปลือกออกแต่คุณทราบหรือไม่ ว่ามันมีประโยชน์กว่าที่คุณคิด 1 ช่วยเพิ่มพลังในการออกกำลังกาย ในเนื้อสีขาวของแตงโมนั้นมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าซิตรุลไลน์ ซิทรูลีน ซึ่งมันจะเข้าไปช่วยให้คุณไม่เพลียมากในการออกกำลังกาย แถมมันยังเข้าไปช่วยปรับและซ่อมแซมบางส่วนของกล้ามเนื้อที่เสียหายไปในการออกกำลังกาย 2 ช่วยเพิ่มอารมณ์ทางเพศได้ว้าว ใครจะไปรู้ว่าเจ้าเนื้อสีขาวในแตงโมมันจะเข้าไปช่วยกระตุ้นอารมณ์ทางเพศได้ ท่านผู้ชายหลายคนคงสงสัยละสิเนื่องจากซิตรุลไลน์ ซิทรูลีน เป็นวิตามินที่ใส่เข้าไปในวิตามินเสริมประเภทกระตุ้นความต้องการทางเพศ นั่นคือไวอากรา มันจะเข้าไปช่วยคุณในเรื่องนี้ได้หากใครที่นกเขาไม่ค่อยจะขัน 3 ช่วยป้องกันมะเร็งเนื่องจากในเนื้อสีขาวของแตงโมนั้นมีสารที่คือว่าไลโคปีน ไลโคเพน ซึ่งมันจะช่วยเข้าไปปกป้องและ ยับยั้งการเป็นมะเร็งถึง 34% เลยทีเดียวเรียกได้ว่าเนื้อสีขาวของแตงโมมีประโยชน์มากจริงๆ 4 ช่วยลดน้ำหนักเป็นที่ทราบกันดีว่าในผักและผลไม้มีสารชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าไฟเบอร์ มันจะเข้าไปช่วยให้ร่างกายของเราเผาผลาญอาหาร และช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเมื่อทราบถึงประโยชน์ของเนื้อสีขาวในแตงโมแล้วทางเราก็แนะนำให้บริโภค เพราะมันมีประโยชน์มากจริงๆถ้ารับประทานเปล่าๆมันไม่อร่อยนำไปแกงส้มทานก็อร่อยดีนะเคยเห็นตามชนบทชอบทำทานกันรู้งี้จะไม่ทิ้ง เนื้อสีขาวติดเปลือกแตงโม กับเหตุผลดีๆที่คุณควรกินด้วยอากาศร้อนๆของประเทศเราถ้าได้ผลไม้รสเย็นอย่างแตงโมก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีไม่น้อย เพราะแตงโมช่วยให้สดชื่นและดับความร้อนในร่างกายได้เป็นอย่างดี แตงโมอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต เส้นใย แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก วิตามิน A วิตามิน B1-6 วิตามินซีและอื่นๆ และในแตงโมมีสารสำคัญเรียกว่า ไลโคปีน ไลโคเพน ซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่พบมากในผลไม้สีแดง มีส่วนช่วยในเรื่องของหัวใจและป้องกันมะเร็งได้ดี อีกทั้งในแตงโมมีแคลอรี่ต่ำมากอีกด้วย 8 คุณรู้หรือไม่ว่านอกจากเนื้อสีแดงของแตงโมจะมีประโยชน์แล้ว เนื้อสีขาวติดเปลือกแตงโมก็สามารถรับประทานได้และมีประโยชน์ไม่แพ้กัน และนี่คือเหตุผลที่คุณไม่ควรทิ้งส่วนนั้นไป 1. เนื้อสีขาวติดเปลือกแตงโมเหมาะสำหรับผู้ที่ออกกำลังกาย เพราะเนื้อสีขาวตรงเปลือกแตงโมสามารถช่วยเพิ่มพลังขณะออกกำลังกายได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถรับประทานได้ทั้งก่อนและหลังออกกำลังกาย เพราะหากรับประทานก่อนออกกำลังกายจะช่วยลดการปวดของกล้ามเนื้อ ส่วนรับประทานหลังออกกำลังกายจะช่วยลดอาการเจ็บปวดและฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้ดี เพราะในเนื้อสีขาวบนเปลือกแตงโมอุดมไปด้วยกรดอะมิโนซิตรุลไลน์ ซิทรูลีน สูงมาก อาจจะนำไปหั่นใส่สลัดทูน่าหรือสลัดอกไก่กินก่อนออกกำลังกายก็เป็นไอเดียที่ดีไม่น้อย 2 เปลือกแตงโมมีประโยชน์กับเลือดและสมรรถภาพเพศ แตงโมเป็นผลไม้ที่เปรียบเสมือนไวอากรา ซึ่งในแตงโมจะมีกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่ค้นพบขึ้นครั้งแรกในแตงโมและมีเยอะ มากในเนื้อสีขาวบนเปลือกแตงโมชื่อว่า กรดอะมิโน ซิตรูไลน์ amino acid เป็นกรดอะมิโนที่สามารถช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนของโลหิตและสามารถเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้นั่นเอง แตงโมนับเป็นอาหารที่หลายคนเคยกิน และชอบกินเชื่อไหมครับว่าแตงโมมีผักชนิดหนึ่ง ไม่ใช่ผลไม้นะแตงโมเป็นผักที่มีฤทธิ์เย็นชนิดหนึ่ง และมีน้ำในปริมาณสูงถึง 95% มีแคลอรี่ต่ำทำให้คลายร้อน ความเข้าใจผิดของหลายคนอาจไม่กล้ากินแตงโมเพราะยาเยอะจริงๆแล้วแตงโมแทบจะไม่มีสารพิษค้างในเนื้อ เพราะหากมีสารพิษเข้าไปเนื้อจะเน่าหรือเนื้อจะขาวซีดจืดเราจึงพบแต่ที่เปลือกก่อนกินก็ล้างให้สะอาดก่อน ในเนื้อแดงของแตงโมมีสารไลโคปีน สูงสารไลโคปีนเป็นสารอนุมูลอิสระที่มีคุณสมบัติชะลอแก่ต้านมะเร็งป้องกันโรคหัวใจบำรุงผมบำรุงตาลดความร้อนในร่างกายมีสารที่ช่วยรักษาแผลในปาก มันมีอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนอาจจะทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย ทั้งๆที่มีประโยชน์มากนั่นคือเปลือกแตงโมส่วนที่เป็นสีขาวๆมันเป็นส่วนที่กินได้และหลายคนเอาไปใส่ในแกงส้มด้วย เปลือกแตงโมมีสารซิทรูไรเป็นจำนวนสูงมาก ถือเป็นยาของแตงโมซึ่งมีประโยชน์ดังนี้บำรุงระบบเลือดช่วยขยายหลอดเลือดแดงทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นช่วยให้เซลล์ต่างๆแข็งแรง เพราะระบบเลือดไหลเวียนได้ดีรวมถึงทำให้มีสมรรถภาพทางเพศดีขึ้น ได้สารอาหารจากเลือดได้ดีขึ้นบำรุงผิวทำให้ชุ่มชื่นปรับสภาพผิวแก้อาการผิวไหม้จากแดดผลัดเซลล์ผิวใหม่ด้วยวิตามินเอชะลอแก่ มีสารต้นอนุมูลอิสระยับยั้งมะเร็งด้วยเบต้าแคโรทีนแอนโทไซยานินดูแลกระเพาะระบบลำไส้ม้ามให้แข็งแรงบำรุงร่างกายให้ฟื้นตัวเร็วปรับสภาวะหัวใจรักษาความสมดุลคอเลสเตอรอลและความร้อน ด้วยแคโรทีนอยด์โพแทสเซียมดูแลนิ่วในไตขับปัสสาวะลดการทำงานของไตช่วยรักษาระดับของความดันโลหิตต่อต้านการอักเสบในเซลล์เหมาะสำหรับผู้ที่อยากลดความอ้วน 3 ช่วยลดน้ำหนัก ในส่วนของเนื้อสีขาวบนเปลือกแตงโมนั้นจะอุดมไปด้วยไฟเบอร์ ช่วยให้อิ่มเร็วขึ้นช่วยระบายท้องและยังสามารถช่วยเผาผลาญและย่อยอาหารได้ด้วย 4 ช่วยลดความดันเลือด เพราะเนื้อสีขาวบนเปลือกแตงโมมีคุณสมบัติเป็นยาขับปัสสาวะสามารถช่วยกำจัดน้ำส่วนเกินในกระแสเลือดและช่วยให้ภาวะความดันเลือดสูงลดลงได้ 5 ดีต่อระบบขับปัสสาวะ มีคุณสมบัติเป็นยาขับปัสสาวะซึ่งจะช่วยกำจัดน้ำส่วนเกินออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้เปลือกแตงโมมีส่วนช่วยในการรักษาไตและทำให้ระบบทางเดินปัสสาวะของคุณสะอาด แต่ถ้าคุณอยากให้ระบบปัสสาวะทำงานได้ดียิ่งขึ้นคุณต้องไม่ลืมดื่มน้ำสะอาดวันละ 8-12 แก้วทุกวันด้วย 6 ช่วยป้องกันมะเร็งแตงโมอุดมไปด้วยสารไลโคปีน ไลโคเพน เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่พบมากในผลไม้สีแดง มีงานวิจัยกล่าวว่าไลโคปีนมีส่วนช่วยยับยั้งการเกิดมะเร็งได้ถึง 34% อีกทั้งยังมีส่วนช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งต่างๆ เช่นมะเร็งช่องปาก มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งตับอ่อน มะเร็งปลายลำไส้ใหญ่ มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งลำคอ